งานนี้ดูเหมือนจะมีคนคอยจับผิดลิซ่าอีกแล้วนะ กับท่าเต้นปูหนีบ มีทั้งกระแสชื่นชมและวิจารณ์ และก็มีสำนักข่าวมาตีเป็นข่าวนะครับ จากที่นี่ ดอท คอม นะครับ งานนี้เข้าไปดูเองละกันนะ ข่าวนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดใน Twitter ได้มีดราม่าหลังเห็นคลิปทีเซอร์ที่ลิซ่าไปออกรายการ Knowing Brother ซึ่งเธอได้เต้นเพลงปูหนีบอีปิ ซึ่งหลายๆคนได้ออกมาพูดว่าเพลงนี้เนี่ยมันสื่อความหมายถึงสองแง่สองง่าม แถมเนื้อเพลงยังมีการเหยียดสีผิวประมาณว่าตัวดำเหมือนกะปิ งานนี้ทำเอาหลายๆคนถึงกับเดือดเลย แต่อย่างไรก็ตามก็มีชาวบลิงค์หลายๆคนอธิบายว่าลิซ่านั้นน่ะเธอไม่ใช่โปรดิวเซอร์รายการจะไปจัดการทุกเรื่องแบบนั้นได้อย่างไร โดยรายการนี้จะออกอากาศในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ โดยมีชาวเน็ตนะครับทวิตบอกว่าติ่งเกามึงฟังกูนะ อีเพลงปูหนีบเนี่ยมันเหยียดตั้งแต่ชื่อกะปิ เหยียดว่าตัวดำเหมือนกะปิไหนที่ปูหนีบให้ผู้ชายมาจุดๆๆหลังจากนั้นนะครับก็มีชาว Twitter นะครับเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะ บอกว่าเพลงอีเกาเนี่ยถ้าอินเตอร์มาแปลเนี่ยซวยแน่ๆ หรือบางคนก็บอกว่า นี่ฟังครั้งแรกไม่ชอบแล้ว มันดูทุเรศตั้งแต่ชื่อเพลง แล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงการที่จะนำเสนออะไรออกไปจะต้องคัดกรองมากๆ แต่เพลงนี้ส่วนตัวเราว่าไม่เหมาะ มีเพลงอื่นน่ารักกว่าเยอะแยะเนอะ มีคอมเมนต์นะครับ บางคนก็บอกว่าเราเป็นคนอีสานเราขยะแขยงเลยค่ะ มันแบบแกเข้าใจไหม มันฟังดูทุเรศไม่ชอบเลย หลังจากนั้นนะครับก็มีชาว Twitter มาทวิตบอกว่าลิซ่าอย่าเอาความเป็นไทยของเทรนด์นิยมในไทยไปเผยแพร่ในเกาหลี มันส่อถึงความ ignore ทางสถานการณ์บ้านเมืองอ่ะ save ตัวเองนะ เป็นห่วงนะ ไม่อยากให้ลิซ่าโดนด่าอีกแล้ว และสุดท้ายนะครับก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าใจเย็นเนอะ ลิซ่าไม่ใช่โปรดิวเซอร์รายการนะ คิดว่าไอดอลต่างชาติมีสิทธิ์กำกับรายการบันเทิงเกาหลีเหรอ รู้ว่าเกลียดแต่อย่าหลงประเด็น มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน